มันมีผัก
ไปเอาเป็ดไปเบิ่งเป็ดเลยอยู่ไส หาย่างกลับจั่งซื้อ อันน่ะ ตลาดหยังนี่
ตลาดเจริญศรีนี่โซนผักบ่น้องบ่ทันได้เคยมาจักเทื่อ
อ๋อ สบายดีพี่น้องกราบทักทายสบายดีเด้อพี่น้องทางลาวฝั่งไทยเนาะต่างประเทศพี่น้อง มารับชมนำกัน เป็นคลิปมาเราซื้อเครื่องอยู่ตลาดพี่น้อง ไปต้อนรับทีมงานบ่าวสุกบ่าวคำศรีสิมาลินบ้าน
อา แม่น
หรือว่าไอต่อเนาะ
แม่นๆครับมามาเล่นบ้านมายามบ้านจักคราว
สิมาลินบ้าน สิซื้อหยังต้อนรับสู่แขกกินมื้อนี้รับแขกรับแขกพี่น้อง
ว่า อยากให้น้องคำศรีเฮ็ดเลือดแปลงให้กิน
เออก็เลยเลือดแปลง
อ๋อเรายัง
เลือดแปลงนี่ก็ต้องเป็ดแม่นบ่
ยัง เออกลับคืนซะ
หรือว่าเอาหมูบ่
มึงบ้า
<laughs> เอา โอ้ เพราะว่าคำศรีนี่ สุดจัดแม่นบ่เลือดแป้ง
ฮะแม่นๆเพิ่นเฮ็ดให้กินเคยกิน
อืม ฝีมือเพิ่นเนาะคัก
เพิ่นแม่นกินฝีมือเพิ่นโอ้ยคำไหวก็คักคือกัน
อืม
เออเราไปกินอยู่ เหล่างามหั้นเด้
อืมๆๆ ก็เลยว่า
เดี๋ยวเราไปซื้อเป็ดก่อนเดี๋ยวค่อยมาซื้อผักเนาะ
แม่นๆๆตัวใดก็ได้ไป นี่บ่หันบ่
แม่นๆ
โอ้
โอ้ลืมสบายดีเด้อสวัสดีครับตามบนคนสีเกตครับเว้ามาจน
โอ้ย เอาสบายสบาย
อะ
สบับสบายสบสบาย
ชิลๆเนาะ สบายๆเนาะ
ตลาดเจริญศรี
แม่น
อืม
เอ้า อาจารย์ไปเลือกมันมันจั่งเป็นแบบใด
ฮะ
เลือกเบิ่งเป็ดแนวใดมันจั่งคัก <coughs>
เป็ดมีซี้นตั่วเนาะ
เออก็มีซี้นน่ะ
นี่บ่
อืม
มากันจักคน แขก
สามคนสี่คนน่ะ ห้าคนเรานี่ล่ะ เอาประมาณใด
ไข่ลมนี่ตัวเท่าใดเนาะ
เอา เอาสองไปหาสามเนาะ
สองโลกลัวไปหาสาม
เบิ่งข้างล่างเบิ่งครับ
นี่ๆๆตัวตัวเท่าใดนี่
มึงให้เพิ่นสั่งเบิ่ง บ่น้อยบ่ พอดี โลโลกว่าเอง
สองร้อยสามสิบสี่สองร้อยสามสิบ
มันน้อยบ่
เอาตัวใหญ่บ่
อืม
นี่เราสองตัวบ่
เอาเบิ่งเบิ่งตัวนี้
นี่ลองตัวนี้
เอาเอาตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวตัวใหญ่
<laughs> เอาตัว ว่าอยู่มันขึ้นหลายเออส่ำนั้นพอดี
สองร้อยเจ็ด
จักบาทครับ
สามร้อยเจ็ดสิบแปดสามร้อยเจ็ดสิบ
ครับครับเอาตัวนั้น ขายเป็นเลือดเลือดดิ
ไอ้เลือดได้อยู่เนาะครับเนาะ เพราะว่าเราสิเอาไปเฮ็ดเลือดแปลงใหม่อยู่เนาะครับเนาะเลือดเนาะสดอยู่เนาะ
สบายสบายเพราะว่า
ว่าผมมันผสมน้ำเกลือไปแล้วครับมันจะเป็นก้อนเลยนะเฮา
โอ้ยเฮ็ดบ่ได้ มันเป็นก้อนได้อยู่บ่ เอาไปคั่น
เราไปเซาเซาเอ่อไปคั่นใส่ตะไคร้เอาบ่
เอาไป คั่นตะไคร้ครับอ๋อ เดี๋ยว เท่าไหร่นะจักบาทนะ
เดี๋ยวเอาน้องก่อนก็ได้ เท่าไรก่อนครับ
โอ้ เปิดช่องเพื่อนนี่จกอย่างเดียวนะ
ห้าหมื่นนี่ได้บ่ครับ
<laughs> เออไม่มองแรก บ่เอาอีกต่างหากนะ
บ่เอา <laughs> ห้าหมื่นห้าหมื่นได้พี่น้องยังบ่เอาเนาะ
อืม
ไปซื้อผักซื้อแบบพวกกินกับเนาะ
แม่นแม่นก็เอาเฮ็ดง่ายๆนี่แหละครับ ที่แรกว่าสิเอาเป็ดมาแต่บ้านพี่ต่อพี่ต่อว่าเป็ดหมด
ตัวใหญ่เนี่ยเหลือแล้วสำนี้ก็หาหกคนมันก็
ชิวๆแล้วเนาะ
พอดีเดี๋ยวตามหา
อืม
ขอบคุณครับ ไป โอ้ยได้เหรียญนี่เลย
เออเอาไปหยอด
หลายเติบอยู่ได้นี่
หยอดกระปุกให้ไว้
ใส่ใส่บ่เป็น
อยู่บ้านพี่ยามมาจังมาเคาะเอา
อ๋อ เหรียญนี่ใส่ยากต้องใส่ให้เบิดเนาะกลับไปพังลาวนี่ใส่บ่ได้พี่น้อง
เขาบ่เอาบ่เรียน
เขาบ่เอาเหรียญเขาเอาแต่เป็นเป็นใบ นั่นนี่
เอานี่ละ อันนี้ก็ได้
นี่บ่
อืม เอา
มัก
ผักหยังมาใส่
ถั่วแล้วก็ผัก
ชุดชุดลาบบ่
อันนี้เขาเอิ้นหยังเขาเอิ้นหยังเกาะ
สะระแหน่
สะระแหน่ คิดว่าหอมป่น
ตัวนั้นมัดหนึ่งตัวใดเขาใส่หยังเนี่ยนะ ชุดหอมนั่นไหม
อันนี้ก็อืมอืมอืม
นี่เอาแบบนี้เอาหอมรวมดีกว่าไม่ใส่ลาบ <laughs>
เอาแบบนี้ก็ได้ แม่นๆนี่มัดเท่าไรครับ
สิบบาท
สองมัดเนาะ เอาบ่มัดเดียวบ่
เอามัดหนึ่งแล้วเอา เออมัดหนึ่งอะนะ เหลือสอง
ตัวเลยเอาบ่
มองทั่วอยู่เฮือนเขามีอยู่
นี่เนาะ
อืม บักบักทั่วนั่นนี่
เอายังไง มันมัน
มีถั่วดินบ่ครับ อ๋อเออเอาซ้ำนั่นละจ่ายเพิ่นสิบบาท
จักบาทก่อน เอาเหรียญแล้วเนาะ
เออเอาเหรียญ
ครับผม โอ้มาพริกพริกเป็นเลย
พริก
พริกเขียวๆนะ
นี่นี่
นี่นี่นี่
อืม
เอาพริกนะครับ ถ้วยที่บาทเลยเอาถ้วยนึง สอง
เออเอาสองเอาสอง
เอาสองถ้วย
เอา เอาเอาแนวแจวน้ำแนวเอา เอาบักแตง แตงหน่อยตัวหน่อย อันนี้ก็ได้ครับตัวหน่อยตัวหน่อย
นั่นแหละ ได้หลายบ่เนาะ
อ่าเสียเสีย บ่เขาเจียวหยังแหน่ผักโอ้หาผักพวกเปรี้ยวๆเนาะเดี๋ยวทางนั้น ไป
ยาวๆเลยพี่น้องคลิปนี้เนาะ
อืม มื้อนี้บ่าวสุกกับไอ้น้องคำศรีเนาะแล้วก็พี่ต่อครับมื้อนี้เพิ่นสิมา เรียนมายามเพราะว่าสิกลับบ้านแล้ว สิได้กลับแล้วบ่ได้มาหาอ้ายเลยเพิ่นว่ากันเลยเอ้า มื้อนี้ล่ะเด้อสิเข้าไปเล่นนำอ้ายเนาะ เดี๋ยวว่ามาก็บ่มาหากันจังซี่นะ
แม่นๆ
เดี๋ยว เอฟ ซี เพราะว่า เอฟ ซี นี่
แฮง เอฟ ซี หลายๆคนก็
ถามอยู่แล้วเนาะ
ถามอยู่ถามหลายคลิปอยู่เนาะ
แม่น
ก็เลยว่าเออ มาหากันก่อนสิกลับหยังซี้แหละ
เออผัก เปรี้ยวๆคือบ่มีวะผักผักเม็กผัก ผักอิหยังนะผักแพรวบ่ ผัก
พักเมฆ
ผักเม็กบ่ ส้มติ้วส้มติ้ว ปะ บ่มี
พู้นแหละไปเบิ่งทางพู้นแหละพี่น้องเบิ่งทางออกเนาะ
เดี๋ยวย่างเบิ่งทางนั้น นี่ก็เป็นตลาดเจริญศรีอำเภอวารินจังหวัดอุบลราชธานีครับผมโซนที่น้องเคยมาไปหาแต่สภาเนาะ
แม่น
มื้อนี้ก็ได้มาทางฝั่งทางอัน
ตอนนั้นน่ะมากับน้องรัฐเนาะ อ้ายเคยอ้ายพามากับน้องรัฐตอนนั้น แบ่งกันบ่
บ่บ่
จัดดู
ให้เดี๋ยวผมสิขออนุญาตถือนะครับให้น้องเพิ่นถือกล้องเนาะ
มากับน้องรัฐแต่ว่าบ่ได้เข้ามาโซนน่ะเครื่องผักเครื่องอิหยังทางนี้เนาะ แล้วก็ถ่ายคลิปตอนนั้นก็ถ่ายบ่ได้แน่พี่น้อง น้องรัฐถ่ายแล้วก็เสีย
เออตลาด
คลิปมันมันบันทึกบ่ได้ กล้องมันบ่บันทึกให้เนาะ เสียดายแรง
บ่ข้าวเจียวผักหยังเนี่ย
หึ
ผักข้าวเจียวนั่นแหม ผักกินกับน่ะ
มีหยังมีแต่ผักหอมป่นผักสะระแหน่นั่นแหละ
เอาสะระแหน่ที่อัน บักมัดหนึ่ง
เนาะ
สะระแหน่โหระพาเนาะเออ
นี่ดิ อืมเอาอย่างละมัดนี่นี่
ถั่วถั่ว
ตะไคร้ยังมีแล้วบ่ครับ
ฮะ
ตะไคร้
มีมีตะไคร้อยู่บ้านเท่านี้ จักบาทครับ
ไอ้ถั่วดินแล้วก็
ถั่วดินเลย แล้วก็ไม่ ซื้ออยู่นี่ก็ได้มั้ง
เขาว่าคนลาวมาหลายเนาะเฮ็ดงานหลายอยู่นี่เนาะ
แม่นครับอยู่นี่ก็มีแต่
แบบเขามา
คนลาวมาเฮ็ดงานในตลาดเพราะว่าหนึ่งมันอยู่ไกลบ้านเขา เอาแบบ
แม่นๆนั่นแหละ
แบบ
เอาตัวขัวแล้วอยู่บ่ ตัวใดขัวแล้ว
ครัวอะไรได้เนาะครับ พวก ข้าวคั่ว ส่ำนี้เนาะ เนาะ
ก็ลืมแหน่เพราะว่าบ่ได้กินโดนแล้ว
แม่นบ่
บ่ได้เฮ็ดโดนแล้วว่าซั่นซะส่วนหลายไปแล้วก็กินโลดอิหยังอีก
ไป เป็นประมาณนี้ล่ะ
อันน้ำปลาก็มีอยู่ตั่วมีแล้วเนาะ
นี่โอ้ อืมอยากซื้อไก่เด้
อืมเอ้ยอย่าอย่าอย่า
อย่านะอย่า
มันไม่ดี
เจ๊
สวัสดีค่ะ
ไม่มีอะไรซื้อเลยมาแวะทักทายเฉย
<laughs>
เอฟ ซี เอฟ ซี โอเคไปแล้วมื้อนี้บ่ได้ซื้อ
มาทำไม
มาทำไม
มาทำไมส่วนมากเขาจะเปิดเต็มที่นี่ตอนเช้าตอนแลง
ตอนแรกครับตอนแรก
ตอนแลง
ก็
เพราะว่า
คันว่าเต็มที่บ่ก็เบิดมื้อเดะมีมีเบิดมื้อตั้งแต่
แต่ว่า
เช้าฮอดค่ำตั้งแต่ดึกเลยล่ะ
แต่ว่าคนสิหลายนี่ก็ช่วงแลงๆเนาะ
แม่นแม่นช่วงแลงๆก็
เขามาซื้อของไปกินไปเฮ็ดกินอยู่บ้านอืมออกรถเลยบ่
ประกอบอาหาร หึ
หมดเลยแต่ว่า
อืมว่าสิหาซื้อพวกขนมขนมหวานก็เขาบ่ทันได้เปิด
ไป อืมไปไปของแก้มกินแก้มเนาะ
แม่น
อุ่นท้องโอ้พี่น้อง
ซื้อเป็นไทยเอาดีกว่าขนมหวานมันเรียนได้ซื้ออยู่หั้นขนมไทยพวกซื้อของหวานไปกินนำแหน่แก้คาว
ใหญ่พอสมควรเนาะ ฮะ อืมเอาไหมพี่น้องเพราะว่าเมื่อกี้ได้ไปแล้วเพราะว่ามันติดขัดทางอิเล็กทรอนิกส์หน่อยนึงได้ไหมเนาะคือเฮามาแต่เฮ็ดเวียกนั่นแหละพี่น้องมาแต่รับงานเนาะ
แรกว่าสิแล่นให้มันแล้วงานเนาะแต่ว่าบ่าวสุกมัน
รับงานเหมา น้องสุกกับ
อืม
น้องคำศรีสิมาเล่นพี่น้องสิมาเล่นบ้านเนาะกะ
สิ คุยกันไว้หลายมื้อแล้วล่ะครับแต่ว่าเราก็บ่ได้อยู่เราก็ไปไอ้ต่างจังหวัดมื้อนี้ก็เลยได้น้องสิกลับบ้านแล้วน้องก็เลยสิแวะมานี่ล่ะ
แม่น แม่น แม่นเห็นจักหน่อยว่าไปมาไปอิหยังเขาเอิ้นว่า เอฟ ซี เขาเว้านะย้านแบบ
เออ F เอฟ ซี เพิ่นว่าเป็นหยังคือบ่มาเจอกันจั่งซี้เออ
แม่นเป็นหยังคือบ่ถ่ายนำกันคือบ่ไปหากันแหน่อิหยังเนาะเห็นหลายคอมเมนต์เนาะจักหน่อยว่ามีปัญหาบ่มันบ่มีอิหยังพี่น้องเนาะ
ต่างคนต่างก็เวลาบ่ตรงกัน
ก็ แม่นเวลามันบ่ได้ตรงกันเด้เฮาก็ไปไปพุ่นมาพี่เด้
แม่นครับ
หลายๆคนเนาะ ก็ได้ซื้อของหวานมีน้ำ เนาะ
มีเป็ด
ตอนแม่นเปิด
เฮ็ดสู่กันกินเฮ็ดสู่น้องน้องๆกินครับ
มีเป็ด เพราะว่า คำสี สีเฮ็ด
เออ
ให้ให้คำสีเฮ็ดเป็ด เลือดแปลงเป็ดสู่กินเพราะว่าเพิ่นเป็นเชฟ
แม่น
ที่ว่า
สุดยอดแล้วล่ะเออ
สุดยอดเลย ที่ตามในยกโป้ให้เลยเนาะ เดี๋ยวเป็ดเฮาก็ซื้อมาเรียบร้อยแล้วของอิหยังผักหญ้าอิหยังก็
อืม เป็ดก็เป็นเป็ดที่ในคลิปแล้วล่ะครับเป็ดเป็ดที่เพิ่นขาลกขนมาเนาะเอาแบบง่ายๆคันเฮาสิ
ครับ มันมันจะง่ายนะ
ซื้อเป็นโตมาเฮ็ดก็เวลาก็ตั้งบ่พอเพราะว่าน้องอาจจะมาได้บ่โดนมา
แม่น
ยามแล้วก็อาจจะไปบ้านอามวุฒิจังซี่นะครับแบบเพิ่นไป
อืมไปไปวันเกิดเนาะ
งานวันเกิดของอามั้ง
อืมก็เลยย้านแบบมันบ่ท่วงบ่ทันเวลาเนาะก็เอาตัวง่ายๆตัวมันสิไวนี่แหละพี่น้อง
แม่น อืม ก็น้องอยากมาแต่โดนแล้วล่ะอ่าอยากมาเยี่ยมมายามเนาะเพราะว่าน้องคำศรีเพิ่นก็บ่เคยมาบ่าวสุกก็มาหลายรอบแล้วก็อยากมายามพี่กิ๊กแต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิทันพี่กิ๊กบ่
แม่น แม่น
พี่กิ๊กเพิ่นน่าจะเลิกงานค่ำแล้วครับประมาณห้าหกโมงคือเก่าหั่นล่ะ
แม่น แม่น ตอนนี้ก็
บ่รู้ว่าน้องสิอยู่ฮอดบ่เนาะ
สองโมงกว่าพี่น้องสองโมงเนาะเวลาบ่าย
อืม บ่ายสอง
ไปพี่น้องกลับบ้านเฮาเฮือนเฮาพุ่นแหละ
ครับ
ใกล้แล้วมั้งนี่เนาะ
ใกล้แล้วครับฮอดไฟแดงแล้ว
อืม เลยไฟแดงไปนี่ก็ฮอดเลยพี่น้อง โอ้รถหลายแฮงพี่น้อง โคตร แต่คันคักๆกะยาเฮาก็ได้นั่งคันใหญ่
อืม
ก็สุดยอดแล้ว
เอาเองเนี่ยเห็นเขาเบิด
เออให้เนี่ยเห็นเบิด ไปติดตามเบิ่งนี่เด้อพี่น้องเนาะติดตามเบิ่งกัน อ่ายังใช้ชีวิตของพวกเฮานี่แหละการทำงานการไปนั่นไปนี่เนาะพี่น้องเนาะเป็นกำลังใจให้แน่พี่น้อง ก็ เป็นหยังเอิ้นว่าเอิ้นว่าท่องเที่ยวก็แม่นพี่น้อง คำแสงมาครั้งนี้แล้วก็มาเรียนรู้ประสบการณ์หลายๆอย่างเนาะจากพี่ตามนี่แหละ
แม่นแม่น เมืองบ้านเมือง
แม่น
คือว่าล่ะเมืองหลายเทื่อ ก็ก็มันก็แปลกหูหลายเทื่อ
แม่นแปลกแบบเบิ่งยามใดก็เบิ่งยามใดก็แปลกยามนั้นแหละเพราะว่ามัน
แปลกตาภาพซึมซับมัน อืมแบบมันบ่ได้อยู่หม้องเก่าจังซี้นะครับแบบหลายๆสถานที่ว่าต่างจังหวัดหรือว่าจังหวัดใกล้เคียงจังหวัดไกลคือเราไปนี่ก็คือว่าภาคเหนือเลยเดะ
แม่น อืม
ที่ที่ผมพาน้องคำแสงไปฮอดแม่นสุโขทัย
อืม ไปสุโขทัย ไกลสุดในชีวิตเลย
พิษณุโลก แม่นครับผมคือถือว่า
ตื่นเต้นแฮง
ที่สุดอะ
อืม ไปพี่น้องเว้าหลายยายห่างแฮงเว้าแฮงยาวฮอดทางเข้าบ้านแล้ว อำลาพาจากเด้อพี่น้องเนาะไปติดตามในคลิปที่ตามพุ่นแหละ การที่ว่าเชื่อนว่าฮับแขกก็แม่นพี่น้องไปติดตามเบิ่งเนาะ
มารับรับแขกนะฮะ
การกิน แม่นกินข้าวกินน้ำสู่ทีมงานกินพี่น้องไป